ใช่
มันไม่ใช่นาโนมันถึงต้องใช้เยอะไงแม่แต่ของเรามันนาโนใช้แค่นี้เองไม่ต้องเยอะไม่ต้องอะไรมากมาย
ไม่รู้แล้วฉันเจอกระดาวเรืองนี่แหละแล้วฉันก็ฉีดกล้วยเอ๊ะทำไมกล้วยมันอวบทั้งอวบทั้งออกเครือเลยเอ๊ะ
อืม <laughs> ใช้กับอะไรก็ได้ผล
กล้วยออกเครือแล้วเอาไปเวลาเรือจากดาวเรืองก็ฉีดฟู่กับต้นกล้วยอ่ะ
อ่าจ้ะแหละแค่ผ่านๆไปอะแม่ได้หมด
อืม เออ ฝรั่ง
มีอะไรก็
และไอ้นั่นนะไอ้อะไรอะไอ้พุทราเอ็มซื้อมาต้นใช่ไหมมันก็ยังเฝ้าอยู่นะได้แต่ฉีดงามแล้วก็ดอกนี่โอ้โหเป็นช่อช่อช่อเลยเดี๋ยวดูจะติดต้นเลยต้องเด็ดทิ้ง
อ่า อ่า เห็นไหมเอน่าประทับใจไหมที่แม่พูดอ่ะ
เออ เนี่ยนะมีพุทราเอ็มซื้อจากบ้านแพ้วอะ
ว่า แม่เขาได้ลงไปเดินไงแบบ
มันทำเองอะ
อืม
คือพอแม่พูดเนี้ยเพราะว่าเขาได้ดูไงคนเขามองเห็นภาพโอ้
เออ
อืม
แล้วฝรั่ง
จริงเหรอป้า
อืม
นะมันก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่มันก็งามนะ
ให้พ่อแกะให้ไป
จ้ะ
แม่คุยกับผู้ใหญ่อยู่อย่ายุ่ง
มันติดลูกชนิดที่ไม่ ได้เว้นเลยต้องเด็ดทิ้งอ่ะเป็นพวงเลยอะฝรั่งอ่ะ
อืม อืม น้องเอยืนยันกับแม่หน่อยซิ
เนี่ยเป็นชุดเลย
น้องเอยืนกับแม่ดิแม่ยกโป้ให้หนูหน่อยยกโป้ให้หนูหน่อยน้อง
เนี่ย
ชัดเจนนะครับใช่ไหม
เอ
YC ฝรั่งนะครับ ติดแล้วไม่มีลูก
ได้เลย
ฉันเพิ่งเริ่มใช้เนี่ยยังว่า ไม่มีใบเลย
ค่ะ
ติดหมดทุกช่อง
มีแต่เม็ดใช่ไหมมีแต่ลูกผลมัน
ติดหมดทุกช่องเลยแล้วเมื่อก่อนที่ตรงแปลงนั้นนะมันก็หมดสภาพแล้วเราก็ทำนามาตั้งเป็นสิบปีแล้ววะพอก็ปลูกมะกอกอุ้ยมะกอกทำไมใบเขียวขนาดนั้นวะ
อืม ค่ะ เออ เออทำไมมันได้อืม
ทำไมงามขนาดนั้นเงี้ย
อืม
ที่มันหมดสภาพแล้วอะ มันหมดสภาพไปเลยก็ปลูกอะไรก็
เออ เนาะไม่น่าจะได้อะไรแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็ปลูกอะไรก็เรื่องอยู่อย่างนั้นอะ
ค่ะ
ที่
ตั้งแต่ฉีดนาโนเนี่ยโอ้โห
มันเป็นที่นา
ใบนี่เขียวบุ๊บ
อื ม
อืม
จริงเห็นกันที่บ้านนะ
อ่า
บ้านฉันอยู่ไรบุญเนี่ยอยู่ที่บ้าน
ทีนี้เราก็ได้ความรู้อย่างหนึ่งแม่ไอ้ที่นาที่ปลูกอะไรมามันก็ไม่ได้ใช่ไหมเหลืองผลผลิตไม่ได้
ไม่ได้
แต่ทำไมเรามาฉีดอันนี้ ให้ขนาดแค่ทางใบใช่ไหมแต่มันได้ผลผลิตอะ
ค่ะ
แสดงเราก็ได้รับรู้แล้วว่าพืชอะกินอาหารทางใบ ส่วนทางอื่นมันก็เป็นส่วนประกอบแค่นั้นแต่ทางหลักก็คือทางใบเพราะนั้นการให้อาหารเสริมทางใบเนี่ยสุดยอด
คนอีสานที่อยู่ซอยเนี้ยเขาไปฉีดไอ้นั่นน่ะไอ้ทุเรียนเขาอะเขาว่าป้าน้อยเอ้ย3
ค่ะ
วันน่ะรู้เรื่อง
อืม
จริงเลยนะโก้ชื่อนะโก้จริงเลยบอกต้องไม่ใส่เอด้วยอะ
เอาของเราไปเนี่ยนะอ่า
เพราะว่า3 วันนะว่า 3 วันจริงๆนะป้าน้อยฉีดเลย
เห็นไหม ทุเรียนใช่ไหมแม่
ทุเรียน
น้องเอไม่ต้องปลูกทุเรียนแล้วนะเราได้เคสแล้วนะ
เนี่ยนะโก้คนอีสานเนี้ย
เห็นไหม อื
เนี่ยเขาจะมาซื้อเที่ยวซื้อเรื่อยเลย
ม
เพราะว่า 3 วันแล้วป้าน้อย
อืม พลิกไปซะ
ทรายเอนะดอกออกตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นพุ่มอะไรเลย
อืม
แล้วใบนี่มันแผลบเลยยามเย็นนะเวลาแสงอาทิตย์ส่งเนี่ยใบนี่มันแล้วพอเหลือจากดาวเรืองก็ฉีดฝรั่งฝรั่งมันติดทุกข้อเลยนะเดี๋ยวไปเด็ด
ได้ยินงี้ชื่นใจ
ใช่
ทิ้งเลย
อืมอืม
นาโนนี่
แม่
รู้สึกว่าดีจริงๆอะ
แหม
พูดถึงอะ
ต้อง
ดีจริงๆฮะ
YIC ด้วยนะแม่ ต้อง YIC น้อง A ด้วยดีจริงๆเออ
ต้อง YIC ไม่ใช่ซาร่า
ก็เนี่ย
YIC กับดาวเรืองของตัวเองแล้วแบบ นิ้วให้อ่ะ
ว่านฉันนี่มันไม่ใช่ว่าแค่ดาวเรืองมันต้อง30-40 ไร่กันนะ
ว่าเดี๋ยวถ้าแม่ทำตรงนี้เราก็เก็บผลงานกันบอกน้องเอแล้วว่าใครสนใจอ่ะเรียกมาประชุมกัน
ฉันคิดว่าฉันทำอะไรฉันจะ ทำป้ายไว้แล้วก็ดู
อืม จ้ะ
สังเกต
จ้ะ
ถ้าอะไรพี่สังเกตดีแน่นี่ตกประโคมเลย
อืม <laughs> ไม่รอแล้วฮะ
ไม่รอแล้ว ไม่รอ
อืม
นี่นะครับ เริ่มใหญ่แล้ว โอ้โหดูครับแล้วต้น เนื้อแน่นปักเลย ตัวเราก็ เริ่มปลูกแล้ว ขึ้นแล้ว ต้นไหนครับนี่ใหญ่เรียบร้อยลงครับ เต็มเลยดอกสอง ไม่มีร่วงติดไม่ร่วงครับติดไม่ร่วง ติดอันนี้เลย ตัวนี้เลย ครับ ยอดเลยครับ ใหญ่ละ เต็มเลยครับไม่มีร่วงไม่หล่น เริ่มใหญ่แล้ว โอ้โหหนูครับ เนื้อแน่นปักเลย
อาหารเสริมเพิ่มผลผลิตใช้นาโนเพียงนิดผลผลิตทันใจ ผสมน้ำฉีดพ่นต้นใบ พืชผักโตไวสร้างรายได้มากมี อาหารเสริม YIC นาโนเร่งดอกผลให้โตปรับสภาพพื้นดินดี ใช้แล้วเห็นผลทันทีผลผลิตมากมีมีเงินใช้ไม่ขาดมือ